สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า Welcome back to เลยาชาแนล ชะนีมีช่องสารแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะจันเนาะอากล้องทำไมมืดจังเลยอ๋อขอสว่างหน่อยแซอ๋อ ที่แม่ทัพออกเดินทางแล้วได้อพี่น้องเด้อ กล้องอาจสั่นหน่อยนะคะกล้องขี้เกียจจกนะคะขี้เกียจจกนะคะ ขอความกรุณานะคะ ถ้าผู้ใดจะเอาถ้วยเอาจานมาพร้อมก็ได้ไม่เป็นอาหารเช้าข่อยพี่น้อง my breakfast ได้เนี่ย my breakfast จ้า เพราะว่าฉันตื่นมานึ่งข้าวเหนียวตั้งแต่ตีสี่ครึ่งจ้าสาว ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะจ้าใกล้สิฮอดแล้วจ้า เจอกันนะคะ โดมชาเล่อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ อ่า เดลาปวัตเหรอ ไผที่บอกว่าวันนี้ไฟดับไฟไม่ดับอะไรยังไงนะคะ ไฟดับแค่ชั่วโมงครึ่งค่ะ อุปกรณ์เครื่องเสียงเราพร้อมค่ะนะคะ ไปไหนคะคุณเลยายาว่าคุณเถอะค่ะ เอิญเลยาเอิญสวยสิกระเดจ้า อัน ไปงานปิกนิกจ้าเฮ้า มีปาร์ตี้คนไทยในสโลวีเนียนะคะเมื่อนี้เฮาเฮ็ดเพื่อสิเป็นการแบบว่าระดม ทุนไปช่วยเหลือผู้อพยพลี้ภัยเนาะ อันนี้ไม่ต้องมาฟ้องฉันนะจ๊ะ ฉันไม่ได้ฟอกจ้ะเพราะพวกฉันไม่ได้เปิดบัญชีค่ะ โอเคบอหยอดกล่องเตรียมกล่องมาแล้ว แต่ยังไม่ได้เขียนกล่องเลย เออ หยอดเสร็จพอผู้คนมาพบเย็นนี้นะคะ ผู้ที่จะรับนำเงินไป บริจาคก็คือ พี่อ๋อมพี่เดือนนะคะ แล้วก็ใครอีกวะ เออ นั่นแหละ คนที่อยู่ในพื้นที่น้องแดงนะคะ เพราะว่าเขาที่ได้รับผลกระทบเขาว่าตรงไหนเป็นอะไรยังไงเนาะเลยาก็เป็นแผนกทำอาหาร เตรียมงานให้ก็มีเพื่อนๆนำอาหารมาร่วมกันเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ม่วนซื่นโฮเซลนะคะ เป็นอย่างคือจัดจังสีวัตี ก็มันมีคนหลายคนถามว่าเลยาปีนี้บ่เฮ็ดงานไทยในสโลวีเนียบ่พี่น้องข่อยก็เมื่อย เนาะข่อยก็บ่สะดวกในใดๆหลายอย่างก็เลยมาเป็นธีมแบบว่า เออ เอาอาหารอาหารมาจุ่มกันกิน ดื่มซื้อกินเอง หรือจะเลี้ยงเลยาก็ได้นะ รับกินนะคะ เกือบจะถึงแล้วเนาะ พี่เดือนแกก็อนุญาตอนุเคราะห์สถานที่มาให้ฟรี เอ่อค่าสถานที่ไม่ต้องเสียทำไมถึงบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็นำถ้วยช้อนอะไรมาเองก็ได้นะคะ เพราะว่า อย่าให้ข่อยเก็บขยะเลยพี่น้องข่อยเก็บคู่งานคู่งานมันกับเมียอยู่เด้อมันกับเมื่อยเด้อเออ ถามว่ามันมีให้ไหมถ้วยจานฉันก็มีให้จ้าแต่มันอาจจะไม่พอ เพราะว่าเป็นงานจนมากเลยนะคะ อันเมื่อวานข่อยไปเตรียมของมาบัก โอ้ยเมื่อยเพื่อนๆกันสิเตรียมมาอีกมีหลากหลายค่ะ มีหลากหลายเนาะอืม พี่อ๋อมก็บอกมีคาราโอเกะแล้วล่าสุดนะจ๊ะอีฉันก็ไปค้นสมบัติมาได้ค่ะ ขออนุญาตใช้ของเก่าเนาะ นี่นะคะ ของเก่าจากงานส้มตำเขาเรียกว่าว่า มีน้อยใช้สอยประหยัดนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะหางบัตรจ้า เดี๋ยวจะไปหายขายหางบัตรกันเนาะขายหางบัตรทำไม จับสลากเอาเงินไปเลยค่ะ ที่เหลือก็ใส่กล่องนะคะ ใส่กล่องไปเลยจ้า เพื่อได้ตื่มกันนะ พี่อ๋อมก็บอกพี่อ๋อมเอาคาราโอเกะมา เออข่อยกันลำโพงสองโตเต็มลง โอ้ย อันน้องออยกับคนเครื่องเสียงมาอีกเครื่องเสียงฉันกับคนน้องออยกับคนนะคะ นี่นะคะ ขออนุญาตขออนุญาตใช้บัตรเก่านะคะ บัตรนี้พิมพ์ที่ไหนวัตีบัตรฉีกแบบนี้พิมพ์ที่ไหน พิมพ์มาจากขอนแก่นค่ะ ขอนแก่นนะคะ พิมพ์สำเร็จนะคะ หรือว่าป้ายขอนแก่นนะคะ ติดต่อได้ ไปหาน้องปอได้นะคะ น้องปอหรือว่าเฮียบอยไปหาได้นะคะ น้องสาวข่อยเองจ้าน้องอีหลีบ่ได้ตั๋ว ตั๋วเห็ดหยังเออ อืม แก้ไขได้นะคะ แก้ไขเอาจนกว่าสิแบบเพชรทุกอย่างเฮ็ดไป ทำป้ายทุกอย่างและทำให้ทั่วไทยนะจ๊ะร้านไอเขาเรียกอะไรนะ ร้านป้ายขอนแก่นนะจ๊ะจริง ๆ ชื่อพิมพ์สำเร็จนั่นแหละ อืม คนที่ทำป้ายฟินคลับไง ป้ายร้านฟินคลับน่ะ ก็น้องสันเฮ็ดเด้อ อีหลี แต่ว่าเราเฮาบ่ได้คุยกัน เอาพอไปเห็น เอาเธอเฮ็ดป้ายห่านฟินคลับติบอยแม่นว่าสันที่แรกบ่รู้ว่าร้านไผว่าสันน้องฉันว่า อืม กาแฟกลับไปแล้ว วันนี้อากาศดีนะคะผู้ใดอยู่สโลวีเนียโครเอเชียอิตาลีอยู่ใกล้ๆมานะ มาจอยกันนะ อืม มาจอยกันนะคะ หัวกับบไดีวีพี่น้อง อาบน้ำแล้วกับเออ ผมกับเป่าๆจ้ะเพราะว่าบ้านข่อยกับที่จัดงานนะมันห่างกันประมาณ ร้อยกิโลเนาะ มันห่างกันร้อยกิโลก็กับ หนึ่งเข่าได้ได้เสร็จแล้วก็บุบบับจวดจาดฟาดบึ้มขึ้นมาเต็มรถอาญะเลยพี่น้อง อืม ลูกบ่มาเนาะจ้ะ ลูกไม่มาลูกอยู่บ้าน ว้ายแกะพุ่นนะแกะออกกินยาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูวิวบรรยากาศสโลเวเนียนะคะ นี่คือสโลเวเนียวันนี้ ถนนโล่งกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะ พอก่อยกะสั่นแล้วสั่นตั้งแต่เมื่อวานเลยพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์ ช่วงเช้าถนนโล่งดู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 แกะออกกินหญ้าแล้ว แกะแกะแกะพี่น้องแกะเบิ้ง มันนี้ก็สิไล่บรรยากาศให้เบิงจะไล่หรือทำคลิปก็ขออนุญาตไปดูเหตุการณ์เนาะวันนี้เมนูก็เตรียมมา พอสมควรเนาะ อันนี้ภูเขานะจ๊ะมา เทือกเขาแอลสมัยเรียนหนังสือปึกปึกพี่น้อง บัดอีหลีเดินมาอยู่แหม ชีวิตจริงได้มาอยู่ คุณบัวเงินไปไหนกุเลยาว ไปด้วยจ้ะ ไปเลาะกินกันค่ะ สวยมากค่ะพวกเขาแมนอยู่จากบ้านเขาจากบรรยากาศงามๆเด้อบรรยากาศงามแล้วเขาไอ้เพื่อนสาวคนหนึ่งที่เป็นสายหาเห็ดนั่งบ่มาพี่น้องนั่งนั่งพระ ไอ้ สามีนั่งพาไป holiday ก็เลยบ่ได้กินแกงเห็ดแต่ก็ที่จะกินอยู่ ตรงนี้เขาทำอะไรเขาถล่มภูเขาไปทำอะไรก็ไม่รู้ ไปก่อสร้างเหรอ เขาเยอะมาก ก็คือข่อยเป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งพี่น้องข่อยบ่เคยเจอภัยพิบัติ อยู่เมืองไทยข่อยก็บ่เคยเจอน้ำท่วมเด้ เออพอมาอยู่สโลวีเนียก็คือเหมือนกัน ถ้าน้ำท่วมบ้านค่อยก็คือที่อื่นไม่มีที่อยู่นะเอาอีหลีค่อยอยู่บนเขา จ้า อัน ที่แรกเนาะสมัยตะกี้มาอยู่มาสโลวีเนียเทื่อแรก เฮาก็คาดหวังแหละเนาะเฮาสิมาอยู่ยุโรปพี่น้องเอ้ย พอเยอ้วนไปฮับข่อยจากสนามบิน เวียนนาอาตี when I come the first time where I fly to Vienna or Budapest เอ่อ Budapest วะ เวียนนาเนาะ I say is what is the jungle <laughs> เออพี่น้องข่อยมาเทื่อแรกเนาะข่อยก็คาดหวังเนาะยุโรปข่อยก็เคยเห็นแต่ในหนังเนาะสมัยตะกี้เนาะเออ ข่อยก็เห็นแต่ในหนังแหมข่อยก็แยกบ่ออกหรอกว่าอันใดยุโรปหรืออเมริกาแหมอันข่อยบินมาลงเวียนนา ข่อยมาหยังวะ Egypt Air or Aeroflot
Hmm?
Egypt Air or Aeroflot I come the first time Egypt วะ เออ พี่น้องข่อยบินมาอันยุโรปเที่ยแรกข่อยมาน่าสิเป็นอียิปต์แอร์ข่อยไปเปลี่ยนเครื่องอยู่ไคโรพี่น้อง สนามบินย่างไกลไกลละคนก็บ่เว้าภาษาอังกฤษเออจ้าสมัยตะกี้ บ้านนี่พอมาลงเวียนนาเนาะพอยีอวดไปหับข่อยมาสโลเนีย แม่มันคือมีแต่ป่าแท้เนาะข่อยว่าอัน jungle ข่อยว่าอันพอยีอวดว่าบ่แม่น just the forest ว่าซั่นว้ายอย่าว่าพุ่นน่ะ forest แม่มันหยังดงใต้บ้านคักๆบาดนี้พอมื้อที่สองเนาะ เราก็ holiday มันบ่เราก็พาฉันมาเที่ยว กับมาเมืองหลวงพี่น้องเอ้ยเมืองหลวงกับสิล่ะค่ะใกล้สิฮอดเมืองหลวงเขาจะก็เป็นป่าอยู่เด้แต่ดูความคิดเราไง ความคิดเฮาเฮาแค่คิดว่าสิเป็นเมืองศรีวิไลเนาะมันไม่ใช่จ้ะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะคะเออ มันไม่ใช่ค่ะ เราถึกตัว <laughs> เราตกมาอยู่ป่านะจ๊ะ บ้านป่านะแต่ไม่ได้เมืองเถื่อนนะบ้านป่าเฉยๆนะจ๊ะบ้านป่าซื่อๆจ้าแต่ไม่ได้เมืองเถื่อนเนาะผู้คนตะมุตะมิน่ารักกิ๊บเก๋นะคะ อืม บรรยากาศดีดีแดดดีแห้งมือเนี่ย ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เนี่ยมันอ่านว่าลิเบียนานะ หลายคนมาเที่ยวบอกว่าลูกบีจัดน่ะโมเมนจะเขาอ่านว่าลิเบียนาจ้าเมืองหลวงนะคะ อืม แต่เฮาไปบ่ฮอดเมืองหลวงมื้อนี้พี่น้องเฮาสิไปฮอดเขตปริมณฑลเฉยๆโดมชาเล่นะคะ
Three kilometers, take the exit towards Domžale.
อืม คนไทยก็อยู่ทั่วไปละพี่น้องน้ำปลาน้ำเขาแน่นู่นนั่นนี่ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสดีที่เห็นผู้ใด ผู้ใดมีพี่น้องสโลวีเนียนวันนี้ก็จับตานะ อาจจะเจอในงานด้วยใด ๆ นะคะ โดมชาเล่อีกสามกิโลนะคะ จะถึงแล้ว คอยเมื่อยพี่น้องเมื่อวานคอยแบกของจนคอยวิ่นแหม เบิ่งบรรยากาศรอบๆท้องทุ่ง สวัสดีค่ะคุณวีโวมาเด้อกินเบียร์จ้าใครบ่กินก็กินกะสร้าง อันไม่ breakfast นี่กินเบียร์จ้า กินเบียร์แล้วมีแห้งยาวกะสิอยู่ต่อไปเบิดมื้อพุ่นละมื้อนี้ ยาวไปยาวไปนะคะ ปาร์ตี้ของเรารู้แต่เวลาเริ่มเวลาเลิกเราไม่รู้เด้อจ้ะอืม เพราะว่าเพิ่นให้จัดเต็ม เต็มที่นะคะ ของข่อยเต็มรถอัญญะพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะเลยาคนสวยสวัสดีจ้ากำลังจะไปไหนเหรอคะอ่ามื้อนี้มีจัดปาร์ตี้ค่ะ วันงานเรามาถึงแล้วเนาะเป็นงานไทยไอไทยไอคอน คนไทยในสโลวีเนียจัดปิกนิกนะคะ คอนเซปต์มื้อนี้เฮาก็สิเป็นแบบว่า เขาจะเรียกว่าอะไร แล้วแต่ปีเนาะบางปีเขาก็จัดเป็นแบบว่ามีแม่ค้าแต่ปีนี้ขอเป็นแบบว่า คอนเซปต์โรงทานเนาะใครมาก็บริจาคใส่กล่องถ้าแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเสียนำอาหารมารวมกันกินกันซัมปาร์ตี้ก็ได้จ้ะแล้วเงินส่วนนั้นเราจะนำที่หยอดใส่กล่องไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะอีฉันก็ทุ่มทุนจนขนหน้าแข้งไม่เหลือแล้วค่ะตอนนี้นะเออขนหน้าแข้งฉันกับเบลียค่ะหามอยกับเบิดแล้วค่ะ อัน ก็หยอดกล่องแล้วเราก็นำเงินนั้นไปบริจาค อืม อันเลยากคือบอกเงินเจ้าของไปบริจาคโลด อัน
Use the right lane to take the ramp.
ถ้าบริจาคมันก็ได้หลายบาทอยู่พี่น้อง เพราะว่าซื้อของลงไปนี่แหะพันแล้ว เออ แหะพันแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ม่วนไง ก็ต้องเอาทั้งสองอย่าง ก็ต้องเอาม่วนด้วย อืมนะคะ ก็ต้องเอาม่วนด้วย
Three hundred meters, at the roundabout,
สวัสดีจ้าจากอังกฤษเด้อจ้าม่วนเด้อจ้า
straight.
มาเด้อจ้า อัน มาเด้อมาเด้อมาม่วนนำกัน บ่ไปงานแฟนมิตรบ่จ้าเฮาถึกมิดมือพร้อมกันแหม เอาเพื่อนสาวส่งข้อความมาถึงยังว่าสันอีกสองกิโลนะ เดี๋ยวโทรหาเพื่อนก่อน อนุญาตโทรหาเพื่อนสาวก่อนนะคะ ถึงยังวะสัน โอ้ยบ้านนี้ลุยไปหนาก็กำลังสิออกห้าสวะสู ฉันละมาแต่โคกอีดอยผลฉันละสิฮอดแหละจะสาว บ่ไปงานแฟนมิตรบ่จ้าอยู่นี่ก็มีแฟนมิตรค่ะเลยาก็มีแฟนมิตรคือกันค่ะ ฉันจะถึงแล้วสาวฉันเข้าโดมชาเล่แล้ว ฮัลโหล
หวดเอาไหม
เออ ฉันเอาหวดกับหม้อนึ่งมาแล้ว ไม่ไม่ต้องหวดหม้อนึ่งไม่ต้องเอาฉันเอามาแล้ว เออ
อ๋อโอเคฉันจะเอาขึ้นมาไว้ฉันตามนี่
เอา เอาทานเอาทานมาเพื่อ
เอาลงไปแล้ว
เอาทานมาเพื่อเพราะว่าของฉันมันเหลือทานอยู่ไอ้นี่แต่ก็น่าจะพออยู่
อะไรทาน
เอาทาน เออเอาทานนะมาเผื่อแค่นั้น อืม
ทานกับปั๊มน้ำมันบืดแล้ว
เออ
ฉันบ่มี
เพราะว่าฉันกับมีเอามาคิดว่ามันอาจสิบ่พอนะถ้าเฮ็ดกับเขาเรื่อยๆไปสินะเออ
แม่นจ้ะ
เออ เอาทาน
ฉันจะอัน
แวะเอาถ่านมาด้วย
อันนี้ฉันจะเอาหัวขึ้นไปฉัน
เอาหวด
ไม่เอาถ่านตามนี้
เออ เอาถ่านมา
ฉันจะเอาหัวขึ้นไว้กับหมอหนึ่ง
จ้าจ้าฉัน
ฉันเพื่อที่ว่าอังฉัน
ฉันเอามาแล้ว ฉันเอามาแล้ว เออโอ้
ถาดใส่อาหารถาดใส่อาหารไม่เอาใช่ไหมหรือเอา
ถาดก็แล้วแต่แต่ฉันก็เอามาส่วนหนึ่งมันไม่น่าจะมีอะไรมั้ง ไม่น่าจะมีอะไร
เนาะโอเคเพราะว่าฉันสิบ่ขนไปมันสิหลายโพด
เออ แมนมันหลายโพด ฉันก็เมื่อย
เวลาเขา
ยิงยิง
ฉันงงว่าฉันเอาอะไร
ติดน้ำยาล้างจานมาด้วยลืม แต่ฉันเอาฟองน้ำมาแล้วแต่กูลืมน้ำยาล้างจาน
ยาล้างจานเอา
เออ เพราะว่าจะมาล้างถาดล้างอะไรไง เมื่อคืนมันไม่ทันแหม
เอา โอเค
โอเคจ้ะ
เดี๋ยวฉันนั้นเพราะว่าฉันอันเสียหนังเห็นว่าฉันลืมลืมเอาของดีฉันเอาของดีก่อน
เอาของดีมาจ้ะเตรียมมาแล้ว โอเคตามนั้นเจอกันซีอยู่
จ้ะ ตามนี้ตามนี้
ที่ถึงแล้ว โอเคตามนั้นจ้ะสวัสดีจ้ะ
โอเคโอเค
ฮัลโหลพี่น้อง ไปไอ เอฟ ซี โคราชค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม สีฮอดแล้วจ้า อันนี้เมืองปริมณฑลเนี่ยเนี่ย ปริมณฑลนะจ๊ะ โดมชาเล ใครปเมนีโดมชาเลเอติ
No meaning.
อ่ะ No meaning เหรอจะเรียมจะเดนเนม
Nobody know.
Nobody know นะบ้าง ดูสถาปัตย์อารยธรรมนะคะ อ้อย มื้อนี้ก็หลากหลายค่ะ เห็นบ่พี่น้อง ดับเพลิงอยู่ครัวหม่องเด้อเนี่ย เมืองฝรั่งนี่ อันนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆน่ารักน่ารัก พี่เดือนเพิ่นเป็นคนจังได๋ว่าใดเนาะพี่เดือนเพิ่นเป็นคนบุรีรัมย์บ่บุรีรัมย์เปิบ่ ผัวเพิ่นเป็นเจ้าของบาร์เพิ่นก็ใจดีเนาะเพิ่นก็ให้สถานที่เรามาเนาะอืม อากาศหนาวบ่จ้ะบ่จ้ะอากาศดีจ้าบ่ใส่อันนั้นเด้อบ่ใส่เกิบโบกเด้อใส่เกิบอีขีบค่ะ อืม วันนี้เรามาในธีมแม่ทัพนะคะ เรามาในธีมแม่ทัพกันนะจ๊ะวันนี้ เออ อากาศดีค่ะ ฮ้อนพุนลา ดีไปถึงฮ้อน เราไม่ใส่เกิบโบกนะ เราไม่ใส่เกิบบูทนะ อืม เราแต่งตัวธรรมดา ชิลๆเนาะอืม เกิบโบกใส่ทำไมซิ <laughs> ฮ้อนเกือบตาย
In six hundred meters, your destination will be on the left. Turn right onto Domzale Trizin, then sharp
Turn right to the dog Charlie.
Continue for two kilometers.
กำลังสิถามว่าใส่บูทมาบ่โอ้ยสาวแรง อืม เกิบคีบ ใส่เกิบคีบค่ะ อืม บูทนะ อันบูทบูทมาบ่ บ่บ่ใส่บูทจ้า โอ้ย พี่น้องเอ่ยชีวิตอยู่เมียงนอกอีหลีนั่นเฮาขี้คร้านที่สุดคือการแต่งตัวที่มันห่อหุ้มหลายชั้นตุ๊กค่ะ yes ถึงแล้วนะคะโดมชาเล ยูเช็คบาร์ที่โอ้ขึ้นขึ้นหลายเถอะแม่เอ้ยสันมาไหนอันนี้อยู่ บูทมาบ่ คนคือหลายแถะเดี๋ยวฉันไปเบิ่งสถานที่กันจ้ะ ฉันจะไปแล้วนะ โทรศัพท์อีกเครื่องนึงอยู่ไหนวะ Where is my phone another one? โอเคทุกคน เนี่ยโอ้ที่ไว้ให้แล้วออเลิศ อ่ะเลิศเลิศเลิศอาติ can turn this way ถอยตูดมาค่ะ Hello driver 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 โอชาใครมาเหรอ โอ้ยบังรถ นี่มาหมูกระทะมาด้วย Hello driver
You late little bit. I didn't know. I didn't know late.
I'm โอ้ย hurry up already yeah a bit far
Let me see. Look.
yeah
It's everything okay. If you want something, change.
It's okay.
Fridge for barbecue.
โอ้ จ้ะ thank you.
Uh, water you have, electricity you have,
อ่าฮะ อ่าฮะ
table for work,
อ่า you
and something uh, if you, you can do uh, outside, uh, inside if you want some.
Thank you. I will try to bring something down
Okay.
and then my friend will come. Thank you, you check. Voila for every
Yes. If you need something,
Yeah, it's okay. I will I will tell you when I need something. Thank you.
my husband here. Huh?
<laughs> Here, but I
What I help you.
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะพี่ยูเช็คมาพี่มาเตลนะคะ ดูสิ นี่มาเตลขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
Hello, hello.
เพราะว่าจะไปเคลียร์งานค่ะ
Yeah.
สวัสดีค่ะ
A little bit.